สวัสดีค่ะยู สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามีคำตอบสำหรับคำว่าจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่จริงๆใช่ไหม เจ้าชะตาเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เกิดเวลา แปดโมงเช้าห้าสิบสามนาทีนะคะ ตอนนี้ก็มีอายุย่าง สี่สิบ ปีโดยพื้นดวงนะคะ เราไปดูก่อนนะ ปรากฏว่าเจ้าชะตานั้นมีดาวพฤหัส ไปอยู่ที่ลาภะเป็นเจ้าเรือนลัคนาและเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้นโชคลาภหรือผลประโยชน์ที่เจ้าชะตาจะได้มานั้นได้มาจากที่ไหนบ้างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็คือจะได้ผลประโยชน์มีผลประโยชน์มีรายได้จากการทำงานหรือการทำงานของเจ้าชะตาที่ทำอยู่นั้นมีโอกาสสูงที่จะมีรายได้พิเศษเกิดขึ้น เช่นเงินประจำตำแหน่งเงินเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อพิเศษอื่นๆโบนัสหรือเกี่ยวกับพวกค่าคอมมิชชั่นต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนดาวเสาร์นั้นถือได้ว่าเป็นเจ้าเรือนลาภะที่เป็นกาลกินีตามทักษะเดิม ดาวเสาร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งราชาโชค ส่วนในนวางถือว่าได้ตำแหน่งประประนี้แปลว่าของผู้อื่นนะคะ ดังนั้นโชคลาภที่ได้มาก็เลยถือได้ว่ามีส่วนที่จะถูกหักถูกแบ่งออกไปหรือเรียกว่าค่าใช้จ่ายหรือรายได้ที่ได้มานั้นอาจจะไม่เต็มจำนวน เช่น ทำงานให้กับผู้อื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองได้มานั้นจะต้องมีการแบ่งครึ่งหารครึ่งร่วมกับผู้อื่น เพราะฉะนั้นโชคลาภที่เจ้าชะตาได้มานั้นมีเกณฑ์สูงที่จะได้แบ่งกับผู้อื่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือพื้นดวง พอเราไปดูเรื่องของการเงินนะคะ เนื่องจากว่าดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ ดาวอังคารในราศีจักรนั้นได้ตำแหน่งจุลจักรในนวางได้ตำแหน่งกลางๆก็เลยถือว่าดาวอังคารดวงนี้ก็ยังดีอยู่ เมื่อไปดูตรงดาวราหูนะคะ ดาวราหูนั้นถือได้ว่าเป็นดาวอายุเดิมเป็นเจ้าเรือนวินาศ วินาศมาอยู่กระดุมพระแปลว่าเจ้าชะตานั้นจะมีโอกาสที่จะ เ, เรื่องของเงินเรื่องของทองนั้นมีเกณฑ์สูงที่จะจับจ่ายใช้สอยอย่างสิ้นเปลือง เพราะว่าดาวราหูไปอยู่เรือนการเงินเมื่อไหร่อ่านได้เลยว่าเจ้าของดวงนั้นจะเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งได้ด้วยนั่นเองนะคะ พื้นดวงเขามีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภบ่อยไหมนะคะ เป็นคนที่มีโอกาสจะซื้อหวยรวยเบอร์ถูกหรือไม่ปรากฏว่าส่วนที่จะทำให้เขามีโชคดีก็คือดาวพุธกับดาวพฤหัสอยู่ด้วยกัน ดาวพุธกับดาวอาทิตย์อยู่ด้วยกัน ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์นี่อยู่ด้วยกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพุธจรมา ทับดาวพฤหัสจรมาเลงดาวพฤหัสดาวอาทิตย์จรมาทับดาวพฤหัสเลงกับดาวพฤหัสก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่จะได้ทรัพย์สินได้เงินได้ทองมานั่นเองก็แปลว่าช่วงนั้นๆมีโอกาสที่จะได้โชคนั่นเองนะคะไปดูดาวพฤหัสนะคะปีนี้ดาวพฤหัสโคจรมาเป็นอุตสาหะอุตสาหะก็แปลว่างานเขาเป็นเจ้าเรือนการงานเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสสูงมากที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองหรือได้โชคได้ลาภมาจากการที่ทำงานนั่นเองเช่นเงินเงินอะไรที่เป็นรายได้พิเศษที่จะได้มาได้มาจากอะไรได้มาโดยโดยที่ได้มาด้วยความง่ายๆได้มาจากการเสี่ยงหรือได้มา โดยไม่คาดคิดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะว่าปุตตะดาวจันทร์นั้นเป็นเจ้าเรือนปุตตะปุตตะก็แปลว่าได้มาจากการเสี่ยงปุตตะนี่แปลว่าการเสี่ยงหวยรวยเบอร์ก็ได้นะแปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนชอบเสี่ยงเรื่องเอ่อเงินทองเหมือนกันดังนั้นเมื่อ ปุตตะไปอยู่ตรงสหัชชะก็แปลว่าปีนี้มีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาจะได้เงินมาจากการเสี่ยงเช่นเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นเบอร์ดาวพฤหัสเมื่อไปเ เจอหรือไปทับดาวจันทร์นะคะปีนี้แหละ ดาวพฤหัสจรไปทับดาวจันทร์เพราะฉะนั้นตามตำราถือว่ามีโอกาสสูงที่จะได้ทรัพย์สินได้เงินได้ทองมาจากการเสี่ยงนะคะเอ่อเราก็ลงรายละเอียดไปได้เลยว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์สูงที่จะได้รับเงิน แต่ว่าก้อนใหญ่จริงหรือไม่เนี่ยนะคะก็อยู่ตรงนี้แหละว่าก้อนใหญ่จริงหรือไม่มีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะได้รับนะคะแต่ว่าไม่ก้อนใหญ่ทำไมล่ะเพราะว่าดาวพฤหัสในนวางนั้นถือว่าได้ตำแหน่งอยู่ในระดับกลางๆแต่ก็ถือว่าได้มานะคะหลักอะไรไม่เกินหลักแสนนะคะไม่ถึงล้านอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสในนวางเขาได้ตำแหน่งอยู่ในระดับกลางๆนะคะอีกอย่างดาวเสาร์นะคะเดิมเขาเคยอยู่ตรงคำว่าสุภะตอนนี้จรไปอยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นในระหว่างตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนพฤษภาจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาปีหกสิบแปดนั้นมีโอกาสสูงที่จะมีโชคมีดวงแต่ว่าจะได้รับมานั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับไม่เกินหลักแสนหรือเรียกว่าไม่เกินหนึ่งแสนบาทอย่างเงี้ยก็ได้นะคะป้าเต้ฟันธงให้อย่างนี้ปีนี้เจ้าชะตาจะเด่นในเรื่องไหนก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะเด่นเรื่องเงินเดือนที่จะได้ปรับเพิ่มขึ้นในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยเพราะว่าดาวเสาร์ปีนี้เขาโคจรมาเป็นมูละจากเดิมเคยอยู่ตรงคำว่าสุภานะคะจรไปอยู่ในเรือนวินาศสุภาวินาศแปลว่าหนึ่งมีเกณฑ์เดินทางไกลสองมีเกณฑ์ได้ซ่อมบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยสามมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้านหรือย้ายที่อยู่นั่นเองนะคะดวงของเจ้าชะตาเด่นในเรื่องไหนก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ทำงานอะไรแล้วมักจะได้ ผลประโยชน์มีรายได้เข้ามาเสริมเข้ามาถึงเจ้าชะตานั่นเองนะคะ ดาวอาทิตย์นั้นในราศีจักรได้ตำแหน่งจุลจักรในนวางได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวอาทิตย์มาจากอริ เพราะฉะนั้นเรื่องโชคเรื่องดวงของเจ้าชะตานี้ก็จะมีเกณฑ์ประเภทว่าได้มาจากทุกขลาภอย่างเงี้ยก็จะมีส่วนนะคะ ยังไงก็ตามแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าชะตาได้มา มักจะต้องถูกแบ่งถูกถูกแบ่งออกไปหารครึ่งออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นมีโชคอย่างแน่นอนแต่ไม่ก้อนใหญ่นะคะป้าเต้ก็ฟันธงให้อย่างนี้ได้เลยค่ะ ในช่วงไหนที่จะได้ล่ะ ไปโฟกัสนะคะ ในเมื่อช่วงในระหว่างตั้งแต่วันที่ปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ก็คือหนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงไปจนถึงกลางเดือนเดือนสิงหานั่นเอง มีเกณฑ์สูงที่จะอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือตอนประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนธันวา แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือกลางเดือนมกราถึงกลางเดือนกุมภาก็อยู่ในเกณฑ์สามช่วงนี้เองนะคะค่ะสำหรับดวงนี้ป้าเต้ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเจ้าของดวงที่มาร่วมใน YouTube ของป้าเต้และ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ